สวัสดีครับ วันนี้นะครับพ่อพงษ์จะพามาดูการเพาะอินทผลัมด้วยเมล็ดนะครับ แล้วก็ การที่พ่อพงษ์ทำคลิปวันนี้นะครับพ่อพงษ์ขอออกตัวก่อนนะครับว่าที่พ่อพงษ์ทำเนี่ยนะครับ เพื่อนำความรู้หรือว่าประสบการณ์ที่พ่อพงษ์ได้ศึกษาในเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดนะครับ ออกมาให้ หลายๆคนที่ชอบในการปลูกอินทผลัมด้วยการเพาะเมล็ดเนื่องจากว่ามีทุนน้อยนะครับสำหรับสายเนื้อเยื่อนะครับที่ชอบการปลูกเนื้อเยื่อ ขอให้ดูคลิปพ่อพงษ์คลิปนี้ให้จบก่อนนะครับแล้วค่อยว่านะครับว่าสิ่งที่พ่อพงษ์ทำเนี่ยมันส่งผลกระทบเสียหายต่อ การปลูกอินทผลัมของเกษตรกรหรือเปล่านะครับขอให้ดูให้จบก่อนนะครับ และนี่ก็คือต้นอินทผลัมนะครับที่พ่อพงษ์เพาะ ด้วยเมล็ดนะครับพ่อพงษ์เพาะได้ ตั้งแต่เอาเมล็ดแช่น้ำจนมาถึงวันนี้นี่ก็เดือนครึ่งนะครับนี่ต้นก็อยู่ประมาณนี้นะครับซึ่ง แทงใบออกมาแล้วนะครับนี่ครับ ใบขนาดนี้นะครับก็คือ กำลังพอดีนะครับกับการแปลงเพศนะครับเพื่อให้ต้นอินทผลัม ได้เป็นตัวเมียนะครับที่เราเพาะเนี่ยนะครับซึ่งทฤษฎีนี้นี่พ่อพงษ์รู้มา4 ปีแล้วครับ3 ปีกว่าจะเข้า4 ปีแล้วครับตั้งแต่คราวแรกที่พ่อพงษ์เพาะเมล็ดนะครับแต่ว่านะครับ การแปลงเพศอินทผลัมเพื่อให้ได้ตัวเมียเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับ หลายๆคนที่อยู่ในวงการเพาะเมล็ดเนี่ยนะครับ จะสนใจในเรื่องนี้มากนะครับแต่ว่าสำหรับกลุ่มคนที่ชอบ ที่มีทุนเยอะนะครับที่เขาปลูกด้วยเนื้อเยื่อนะครับก็ จะบอกว่าเป็นวิธีการที่ผิดนะครับแต่ว่าการที่มันจะผิดหรือถูกเนี่ยนะครับเราก็ลองมาพิจารณาดูนะครับว่า สิ่งนี้นะครับการที่เราทำแบบนี้มันจะทำให้ ต้นอินทผลัมเราที่เราเพาะเนี่ยเป็นตัวเมียจริงหรือไม่นะครับอันดับแรกก็มาดูวิธีการทำก่อนนะครับการแปลงเพศอินทผลัม ให้ได้ตัวเมีย มีวิธีการทำยังไงครับ มาดูนะครับต้นกล้าที่เราจะทำการแปลงเพศนะครับต้นกล้าที่เราเพาะไว้เนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันจะมีเมล็ดอยู่เนี่ยนะครับเมล็ดติดอยู่ตรงที่ต้นแล้วก็ใบนี่ก็คือ เวลาเราเพาะแล้วให้ใบอยู่ประมาณนี้นะครับคือเป็นใบเดียวที่มันยังไม่กลางเยอะนะครับ ก็เป็นขนาดที่กำลังที่จะแปลงเพศอินทผลัมนะครับ การที่เราจะแปลงเพศนะครับอันดับแรกให้เราเอาเนี่ยนะครับ อันนี้คือเขาบอกมานะครับที่พ่อพงษ์เคยเจอมานะครับพ่อพงษ์ก็เลยลองทำตามดูนะครับให้เอาเมล็ดตัวนี้นะครับออกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพ่อพงษ์ก็จะเอาออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้ตัดเมล็ดเนี่ยออกเลยครับ นี่ครับ นี่เอาเมล็ดออกครับ แล้วก็ให้ทำการตัดรากนะครับให้ทำการตัดรากต้นอินทผลัมเนี่ยนะครับ ออกนะครับ นี่ รากอินทผลัมเห็นไหมครับเราออกมาจากเนี่ยมันจะมีรากนะครับ เราหาราก ที่มันยาวๆเนี่ยนะครับออกมา นี่เห็นไหมครับรากเนี่ย ให้ตัดออกความยาวก็คือ 3-5 เซนนะครับก็ประมาณนี้เลยครับนี่เห็นไหมครับนี่อันนี้พ่อพงก็จะตัดออกนะครับ นี่นะครับ พ่อพงก็จะตัดรากตรงนี้ออกนะครับเนี่ย ความยาวประมาณ 3-5 เซนนี่ครับ นี่ตัดออกแล้วคราวนี้เราตัดออกนี้แล้วเราก็เอาใส่ลงในถุงดำนะครับคราวนี้เพาะไว้เหมือนเดิมตามปกติครับ นี่ครับคือรากที่เราตัดออกนะครับ พอเราตัดรากออกแล้วนะครับเราก็เอาถุงดำมาใส่ดินนะครับใส่ดินไว้แล้วก็เอาต้นกล้าที่เราเอาออกมาแล้วเนี่ยที่เราตัดรากแล้วแล้วก็ตัดเมล็ดออกแล้วเนี่ยนะครับใส่ลงไปในถุงดำเลยครับ ใส่ลงไปในถุงดำแบบนี้ แล้วก็เอาดินเนี่ยลงใส่ครับ นี่ครับ นี่ครับแค่นี้เราก็แปลงเพศต้นอินทผลัม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็รอดูว่า มันจะได้ตัวเมียจริงไหมครับเดี๋ยวพ่อพงชุดนี้พ่อพงก็จะทำทั้งหมดเลยนะครับนี่พ่อพงก็จะเอาเมล็ดออกแล้วก็จะมาตัดรากนะครับแล้วก็จะเอามาใส่ถุงดำแบบนี้นะครับทั้งหมดนี้เลยนะครับ นี่ครับ มาเอาเมล็ดออกครับนี่เมล็ด เอาออกไปพอเอาเมล็ดออกแล้วนะครับ เราก็มาตัดรากครับ นี่ครับราก นี่ครับราก เราก็ตัดออกประมาณ 3-5 เซนนะครับ นี่ตัดออกแล้วนะครับ พอตัดออกแล้วก็พ่อพงก็จะเอาใส่ลงถุงดำครับ การที่พ่อพงทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับพ่อพงเองก็ไม่ใช่ว่าจะมาอยากจะส่งเสริมให้ทุกคนนะครับที่ต้องการปลูก อินทผลัมด้วยการเพาะเมล็ดเนี่ยหันมาใช้วิธีนี้เพื่อที่จะให้ได้เพศเมียเยอะๆนะครับซึ่ง การที่ทำแบบนี้นะครับพ่อพงเองก็ไม่ยืนยันนะครับว่าถ้าเราทำแล้ว มันจะได้ ตัวเมียเยอะอย่างที่ได้รับข้อมูลมาแต่เพียงแต่ว่าที่พ่อพงมาทำให้ดูแล้วก็มาทำคลิปขึ้นมาในวันนี้นี่ก็เพื่อจะมาแชร์ประสบการณ์ของพ่อพงซึ่งพ่อพงเองได้ทำการเพาะแล้วนะครับในการเพาะอินทผลัมแบบนี้เนี่ยนะครับเมื่อ 3 ปีกว่าที่แล้วจะเข้า4 ปีแล้วครับเนี่ยตอนที่พ่อพงสนใจเรื่องการปลูกอินทผลัมใหม่ๆนะครับแต่ว่าพ่อพงไม่มีทุนไม่มีเงินที่จะไปซื้อเนื้อเยื่อนะครับ ถ้าใครมีเงินมีทุนนะครับพ่อพงแนะนำเลยนะครับไม่ต้องมาเล่น เพาะเมล็ดนะครับให้ไปลงทุนกันกับการปลูกเนื้อเยื่อเลยนะครับเพราะว่าตรงนั้นน่ะเราจะได้ผลที่ชัวร์ที่สุดนะครับรสชาติที่ชัวร์ที่สุดครับต้นตัวเมีย 100% นะครับถ้าเราเล่นเนื้อเยื่อนะครับเพราะว่า ถ้าเรามาปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยแล้วเราหวังผลหรือว่าหวังกำไรจากการ ปลูกอินทผลัมเนี่ยนะครับโอกาสที่เราจะประสบผลสำเร็จอ่ะมันจะน้อยมากนะครับแต่ว่าทำไมพ่อพงถึงมาปลูกการเพาะเมล็ดก็อย่างที่พ่อพงบอกคือพ่อพงทุนน้อยแล้วพ่อพงเองก็ไม่ได้หวังเลยนะครับว่าพ่อพงจะค้าขายกับอินทผลัมเนี่ยให้ได้กำไรได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเงินเยอะๆกับการปลูกอินทผลัมนะครับพ่อพงหวังแค่มีให้ได้กินในครัวเรือนเพราะว่ามันแพงนะครับพ่อพงไม่มีกำลังในการซื้อนะครับในซื้อกินนะครับพ่อพงก็เลยเลือกวิธีนี้เอานะครับได้เท่าไหร่พ่อพงก็เอาพ่อพงไม่ซีเรียสนะครับ การที่เพาะแบบนี้นี่นะครับ พ่อพงษ์ทำเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับพ่อพงษ์ทำไป50ต้นนะครับพ่อพงษ์ปลูกไว้2แถวนะครับ พ่อพงษ์ปลูกไว้2แถวเนี่ยนะครับ แถวแรกนะครับพ่อพงษ์จะมาพูดให้ฟังแถวแรกเนี่ย25ต้นน่ะ แทงจั่นขึ้นมา3ต้นนะครับปีนี้นะครับคือปีที่3นะครับเนี่ย ก็คือแทงจั่นออกมา3ต้นเนี่ยพ่อพงษ์ได้ตัวเมีย2ต้นครับ ส่วนอีก1แถวนะครับ25ต้นนะครับแทงจั่นมา2ต้นนะครับได้ตัวผู้ทั้ง2ต้นเลยนะครับอันนี้นะครับพ่อพงษ์ก็เลยว่าการที่จะเป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ยนะครับถึงเราจะมาทำแบบนี้นะครับมาแปลงเพศดัดแปลงเพศอะไรอย่างเงี้ยพ่อพงษ์ว่า ไม่มีผลหรอกครับก็คือมันจะ เป็นพันธุกรรมมันมาอยู่แล้วกับเมล็ดการที่จะเป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ยมันถูกกำหนดมาแล้วครับเรามาฝืนมันไม่ได้ครับ อันนี้ในความคิดส่วนตัวของพ่อพงษ์นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ ต้องการเพาะเมล็ดแล้วก็ต้องการศึกษาเนี่ยก็ลองได้นะครับแต่ว่าอย่าไปหวังผลกับมันมากนะครับก็คือไปลงทุนแล้วก็คิดว่า ตรงนี้ก็คือจะได้ผลจริงอย่างเงี้ยนะครับกลัวจะสูญเสียเวลาเปล่าๆถ้าเรามีทุนแล้วเราไปลงเนื้อเยื่อเลยครับเล่นเนื้อเยื่อปลูกเนื้อเยื่อไปเลยครับอันนี้ก็คือ ในมุมมองและความคิดส่วนตัวของพ่อพงษ์นะครับทุกคลิปพ่อพงษ์ที่พ่อพงษ์ทำไปเกี่ยวกับอินทผลัมเนี่ยพ่อพงษ์ไม่ได้ สนับสนุนให้ทุกคนมาปลูก อินทผลัมแบบเพาะเมล็ดนะครับถ้าคนมีทุนนะครับแต่ว่าถ้าทุนน้อยเนี่ยนะครับแล้วไม่หวังผลกำไรอะไรเลยไม่หวังค้าขาย ให้มันร่ำมันรวยนะครับกับอินทผลัมเนี่ยก็อยากลองปลูกอยากมีที่ว่างๆอะไรเงี้ยก็ปลูกตามไร่ตามสวนอะไรอะไรไปอย่างเงี้ยก็ลองได้ครับ และนี่ก็คือต้นอินทผลัมที่พ่อพงเพาะด้วยเมล็ดนะครับแล้วก็ทำการ แปลงเพศเพื่อให้ได้ตัวเมีย โดยการที่เอาเมล็ดออกแล้วก็ตัดรากนะครับพ่อพงก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็รอลุ้นรอดูผลไปอีกนะครับ ประมาณ 3-4 ปีโดยประมาณนะครับถึงจะรู้ว่าต้นอินทผลัมที่พ่อพงทำการแปลงเพศไปเนี่ย มันจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ